สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาแนะนำรถสวยๆให้รับชมกันอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Nissan almera young นะคะ ตัวท็อปมีแอร์แบ็กเกียร์ออโต้รถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะทุกท่าน ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดีนะคะ แอร์เย็นภายในสวยสะอาด สีเบจนะคะ ทุกท่านเรียบหรูดูดีด้วยนะคะ เป็นรถบ้านเดิมๆนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจค่ะทุกท่าน ระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อคด้วยนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานนะคะ สามารถวิ่งทางไกลได้สบายๆนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างโอเคนะคะทุกท่าน ภายในตามรูปนี้เลยนะคะ คอนโซลหน้าสวยๆ พวงมาลัยสวยๆนะคะทุกท่าน เบาะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ราคาคุ้มๆค่ะ เพียง หกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ รถยนต์คันนี้ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมรถได้ที่กรุงเทพมหานคร พระรามสอง เทียนทะเล สิบเก้า วัดหัวกระบือนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจสามารถโทรคุยได้เลยค่ะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ